นิสสันแซมซิ่งสวัสดีครับผมกลับมาอีกแล้วนะครับวันนี้แซมจะพามาดูรถนิสสันอเมร่ารุ่น VL นะครับสีเทาดำ เราจะมาลองดูกันว่าแซมได้ตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าคนนี้บ้าง แอบกระซิบว่ารถคันนี้ จะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนแต่ว่าจะเซอร์ไพรส์แบบไหนเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งเบื้องต้นเรามาลองดูว่าชุดสเกิร์ตที่แซมมีให้ลูกค้าคนนี้เป็นชุดอะไร รุ่นนี้เป็นรุ่น sporty นะครับตัวนี้รุ่น sporty จริงๆรุ่น sporty ตัวนี้นะครับลูกค้าเลือกได้นะครับว่า เส้นตรงด้านนี้จะเลือกเป็นแบบสีดำด้านดำเงาหรือว่าสีส้ม แต่ว่าลูกค้าคนนี้เขาเลือกเป็นแบบสีดำเงาหรือว่า piano black เช่นเดียวกับตัว ครอบกระจังหน้าด้านนี้เช่นกัน จริงๆตรงนี้จะมีเส้นสีแดงหรือว่าสีส้มหรือว่าเป็นแบบสี piano black สีดำเงาก็ได้นะครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของตัวด้านข้างนะครับตัว คิ้วกันศาสตร์ตัวนี้ แซมก็แถมให้กับลูกค้าด้วยอีกเช่นกันนะครับ รวมไปถึงตัว ครอบกระจกมองข้างแต่ว่าตัวนี้ครอบกระจกมองข้างตัวนี้จะมากับตัวชุด sporty เช่นกันครับเป็นแบบสีดำเงาหรือว่าเป็น piano black นะครับ ด้านข้างอีกเช่นกันนะครับ เป็นสี piano black เป็นชุด sporty ด้วยทั้งชุดเลยนะครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของตัว ในเรื่องของตัวสปอยเลอร์ สีดำเงาอีกเช่นกันนะครับ ส่วนด้านท้ายตัวนี้รุ่น sporty เนี่ยจะเป็นแบบท่อหลอก เป็นท่อคู่ ด้านนี้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วจะมีโลโก้คำว่า sporty อยู่ด้านนี้ด้วย นี่นะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับคันนี้แซมก็มีการ แถมตัวนี้ให้กับลูกค้านะครับเป็นในเรื่องของตัว ถาดด้านท้ายนะครับ โดยไปถึง ตัวพ่วงแบตให้กับลูกค้าด้วย นะครับ มาต่อกันที่ภายในเลยนะครับ ภายในคันนี้ ออกแนวเรียบๆนะครับดู ดุดันนะครับลูกค้าเลือกเป็นแบบเบาะสีดำเดินด้ายสีเทา ในส่วนที่แซมเปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับก็จะมีในเรื่องของตัวแผงข้าง คอนโซล เบาะนั่งรวมไปถึงที่เท้าแขน แต่ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนเนี่ยเลือกอยากได้แบบภายในแบบซิ่งๆหน่อยก็เลือกเป็นแบบสีแดงไวน์ก็ได้หรือสีน้ำตาลก็ได้นะครับแซมก็สามารถให้กับลูกค้าได้อีกเช่นกัน นะครับ ส่วนคันนี้จะมีเพิ่มเติมอีกก็จะเป็นในส่วนของตัวล้อแม็ก แต่ว่าล้อแม็กจะมาเปลี่ยนให้กับลูกค้าท่านนี้เป็นวันพรุ่งนี้นะครับเป็นแบบแม็กดำเงาหรือว่าปัดเงาให้ขอบ15เช่นเดิมนะครับ สำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่อยากได้รถหล่อๆซิ่งๆนะครับอย่างตัวนิสสันอเมร่าโทรหาแซมได้เลยนะครับที่เบอร์ 0863543692 หรือติดตามแซมได้จากแฟนเพจ Facebook นะครับนิสสันแซมซิ่งกับอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ช่อง YouTube Ducar Channel นะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ให้แซมด้วยนะครับเพื่อแซมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปอีกครั้งครั้งต่อๆไปแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปหน้าเนี่ยแซมจะมีอะไรให้กับลูกค้าอีกบ้างนั้นเนี่ยลองติดตามแซมให้ดูดีๆอีกไม่นานเราเจอกันอีกทีแน่นอนสวัสดีครับ